พี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการอัดหน้าจอของ iPhone iPad นะครับ เราเปิดให้มีเสียงพูดเข้าไปก็ได้ หรือเราจะปิดไม่ให้มีเสียงพูดเข้าไปในคลิปหน้าจอที่เราอัดก็ได้ ง่ายๆ ไปดูกัน วิธีการอัดหน้าจอเอาแบบง่ายๆเนาะเรามีคีย์ลัดนะครับ เวลาอัดหน้าจอมันปุ๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ เป็นใบ้ๆแหละ แต่เสียงอ่ะมันจะมีถ้าเกิดว่ามีเสียงมาจากแอปพลิเคชัน หรือว่าเราเล่นเกมแล้วอัดหน้าจอเสียงจากเกมจะมี แต่เสียงจากรอบข้างอ่ะ มันจะไม่มี
ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ว่าหน้าจอกำลังโดนอัดอยู่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ตอนนี้โดนอัดอยู่นะ เวลาพี่อาร์ตพูดก็จะมีเสียง มีเสียงแบบนี้ ฮัลโหล ได้ยินไหม เรียบร้อย
แค่นี้แค่นี้แค่นี้ อัดหน้าจอ iPhone iPad แบบมีเสียงพูด ไม่มีเสียงพูด สั่งได้ อัปเดตปี 2023 มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการอัดหน้าจอของ iPhone iPad นะครับ เวลาเราอัดหน้าจอบางทีอัดไปแล้วเราก็ไม่ได้ยินเสียงพูดที่เข้าไปที่ไมค์เครื่องเนาะเราจะได้ยินเสียงในแอปพลิเคชันเท่านั้น เราเปิดให้มีเสียงพูดเข้าไปก็ได้ หรือเราจะปิดไม่ให้มีเสียงพูดเข้าไปในคลิปหน้าจอที่เราอัดก็ได้ ง่ายๆ ไปดูกัน เดี๋ยวพี่อาร์ตจะใช้ iPad นะครับทำให้พวกเราดูนะครับ จอมันใหญ่ดีนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการอัดหน้าจอเอาแบบง่ายๆเนาะเรามีคีย์ลัดนะครับ เวลาอัดหน้าจอมันปุ๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ เริ่มจากเราลากจากมุมบนขวา มุมบนขวาเนาะลากลงมานะครับ มันจะมีเมนูโผล่ขึ้นมาแบบรูปแบบข้างๆนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ปุ่มอัดหน้าจอมันควรจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมมันจะเป็นปุ่มสีแดงๆอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าใครยังไม่มีแบบของพี่อาร์ตนะครับ วิธีการใส่เข้าไปให้มันอยู่ในเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำวิธีการใส่ก่อนเนาะ กลับไปที่ การตั้งค่าครับ จิ้มเข้าไปเลย เข้าไปที่เมนูศูนย์ควบคุมครับ เข้ามาแล้ว ทางด้านขวามือนะครับ อันนี้เป็น iPad เนาะ มันจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวานะ ถ้าเป็น iPhone อ่ะ มันจะเป็นแบบหน้าเดียวนะครับ ก็คืออยู่ทางด้านขวามือของพี่อาร์ตเนาะ ข้างล่างลากลงมา เห็นไอคอนสีแดงๆไหม การบันทึกหน้าจอข้างล่างนะครับ ที่มีปุ่มสีเขียวๆและเป็นตัวบวกอยู่นะครับ กดบวกไปเลย มันจะขึ้นไปอยู่ด้านบนละ คราวนี้มันจะอยู่ในเมนูเมื่อกี้ละ ไปดูกัน เหมือนเดิมลากจากมุมบนขวาลงมาครับ เห็นป่ะ ปุ่มอัดหน้าจอมันโผล่มาแล้ว ซึ่งตอนนี้พี่อาร์ตกำลังอัดหน้าจอพวกเราดูอยู่มันก็เลยขึ้นสีนี้นะครับ ง่ายไหม ทีนี้มาดูว่าวิธีการอัดหน้าจอแบบให้มีเสียงพูดกับไม่มีเสียงพูด ทำยังไง โอเควิธีการอัดหน้าจอแบบ2แบบเนาะแบบไม่มีเสียงเข้าไปที่ไมค์นะครับคือมีแต่เสียงแอปพลิเคชันเท่านั้นวิธีการคือ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะต้องโชว์ iPad ให้พวกเราดูแบบนี้นะเพราะมันอัดหน้าจอให้ดูแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับเราจะสาธิตวิธีการอัดหน้าจอโอเคว่า เมื่อกี้เราปุ่มเข้ามาที่ปุ่มคีย์ลัดแล้วเนาะเราลากลงมาดูเห็นไหมอยู่ตรงนี้ละ <coughs> วิธีการคือเราจะเลือกว่าจะอัดแบบเปิดไมค์ไม่เปิดไมค์นะครับก็จิ้มค้างที่ปุ่มอัดหน้าจอ ปึ๊บขึ้นมาแล้วเห็นไหมข้างล่างเห็นสัญลักษณ์ไมค์ไหมครับสัญลักษณ์ไมค์ ถ้าอย่างเงี้ยคือให้อัดหน้าจอแบบเปิดไมค์ขึ้นสีแดงๆนะแต่ถ้าปิดคือไม่เปิดไมค์โอเคว่าเดี๋ยวลองแบบไม่เปิดไมค์แบบนี้ก่อนเนาะ กดเริ่มบันทึกเลยครับ มันก็จะนับ5 4 3 2เห็นไหม แล้วก็อัดแล้วเรียบร้อย เวลาอัดมันจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆข้างบนบอกนะครับพี่อาร์ตอัด มาซ้ายกับขวาเอาสั้นๆเนาะพออัดเสร็จแล้วเรากดปิดมัน ปึ๊บ มันก็จะบอกว่าไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้วไอ้คลิปตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคเข้ามาในแกลเลอรี่แล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหม ด้านล่างไฟล์ล่าสุดที่เราอัดกันเมื่อกี้เลยนะครับ ก่อนจิ้มเข้าไปดูเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูก่อนนี่พี่อาร์ตเปิด volume แบบสุดเลยนะ กดเข้าไปดูครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นไฟล์ที่เราอัดหน้าจอ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงได้ยินปะไม่มีเนาะ เป็นใบ้ๆแหละแต่เสียงอ่ะมันจะมีถ้าเกิดว่ามีเสียงมาจากแอปพลิเคชันหรือว่าเราเล่นเกมแล้วอัดหน้าจออ่ะเสียงจากเกมจะมีแต่เสียงจากรอบข้างอ่ะมันจะไม่มี อันนี้คือแบบ อัดหน้าจอแบบปิดไมค์นะ โอเควิธีที่2ทุกคน วิธีอัดหน้าจอแบบให้มันมีเสียงเข้าไปที่ไมค์ได้คือได้เดี๋ยวจะได้ยินเสียงพูดของพี่อาร์ตด้วยในระหว่างอัดหน้าจอเนาะอันนี้ใช้ในกรณีที่เวลาเราต้องการทำคลิปสอนการใช้งานแอปพลิเคชันหรือการใช้งานหน้าจอแบบเราพูดไปด้วยอ่ะขี้เกียจไปนั่งทำตัวหนังสือใส่ว่าเราพูดไปด้วยอ่ะเราก็เปิดไมค์ไปเลยแล้วก็ทำไปพูดไปนะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์เนาะอ่ะวิธีการก็คือลากลงมาเหมือนเดิม เปิดเมนูลับขึ้นมานะครับเห็นตัวอัดหน้าจอไหมตัวเดิมนะครับจิ้มค้างเลย มันจะมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ พวกเรากดเปิดไมค์ด้านล่างนะครับให้มันมีสีแดงขึ้นมานะครับแล้วกดเริ่มบันทึกหน้าจอปุ๊บ มันก็จะนับ เขาดาวเริ่มอัดหน้าจอเป็นสีแดงแล้ว ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ว่าหน้าจอกำลังโดนอัดอยู่ตอนนี้โดนอัดอยู่นะเวลาพี่อาร์ตพูดก็จะมีเสียง มีเสียงแบบนี้ ฮัลโหลได้ยินไหม เรียบร้อยเรียบร้อยเราปิดครับลากลงมาแล้วกดปิดตัวอัดหน้าจอเลย แค่นี้มันจะถูกบันทึกในแกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในแกลเลอรี่กัน เอามาเข้าไปแกลเลอรี่ครับ เห็นไฟล์ล่าสุดด้านล่างไหมด้านล่างนะครับ จิ้มเข้าไปดูเลย เปิดเสียงมัน
จอเป็นสีแดงแล้ว ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ว่าหน้าจอกำลังโดนอัดอยู่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ตอนนี้โดนอัดอยู่นะ เวลาพี่อาร์ตพูดก็จะมีเสียง มีเสียงแบบนี้ ฮัลโหลได้ยินไหม เรียบร้อย
แค่นี้แค่นี้แค่นี้ เป็นแค่นี้นะครับ ทุกคนก็จะรู้วิธีการเปิดปุ่มคีย์ลัดอัดหน้าจอแล้วเวลาอัดจะอัดง่ายๆเนาะ แล้วก็วิธีเปิดปิดเสียงที่เรารับจากไมค์เครื่องนะครับเอาอันนี้ไป adapt ใช้นะครับ ว่าเราจะใช้แบบเงียบๆมีเสียงแค่แอปพลิเคชันเราเล่นเกมอัดหน้าจอเฉยๆหรือว่าเราจะพากไปด้วยได้เนาะ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องได้ง่ายๆ คือกดคนละ1ไลค์นะครับพี่อาร์ตขอแค่คนละไลค์นะครับ เพื่อให้ YouTube มันเปิดการมองเห็นเนาะ แล้วคลิปแบบนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ คลิปแบบนี้มันจะไปเปิดในฟีดของเพื่อนๆของเราอีกหลายๆคนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์คนอื่นด้วยเนาะอย่าลืมนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย